อยู่ว่างๆมางัดข้อกันไหม
เจ้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะมาดวลกับข้าหน่อย
วันนี้จะกินอะไรดีนะ
นี่นี่เจ้าตรงนั้นน่ะมาเล่นทอยเต๋ากันมา
วันนี้เหมาะแก่การออกล่าจริงๆ
ไปหาวัตถุดิบมาทำยาดีกว่า
วันนี้จะสร้างอะไรดีนะ
เรามาวางแผนล่าบอสกันดีกว่า
อยากกินน้ำแข็งใสจัง
แม่ไม่ให้ยุ่งกับสัตว์แปลกหน้าค่ะ
เจ้าตรงนั้นน่ะบอกฉันสิว่าใครสวยที่สุดในเมืองนี้
เพนกวินเหลือจะสู้ไบสันได้
ข้าน่ะตัวสูงที่สุดในหมู่บ้านเลยนะ
วานไม่ใช่ปลาฉันหน่อย
วันนี้รู้สึกว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นละ
เฮ้ยวันนี้เปลืองลูกธนูจริงๆ
ได้เวลาหาเงินแล้วสิ
สักวันพวกเราจะไปถึงดวงจันทร์
ใครสนใจอยากจะประลองกับข้าบ้าง
ร้อนจังรายเวทเรียกพายุหิมะมาดีไหม
น้องแกะรักทุกคนนะคะ
กระจกแห่งความมืดเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตภี
ใครอ่านหนังสือเป็นบ้างอ่านจดหมายให้ทีสิ
แข็งแกร่งดังภูผาพริ้วไหวดุจสายน้ำ
เดินช้าๆหน่อยสิข้าตามพวกเจ้าไม่ทัน
เก่งแต่ดวงไม่ดีก็เท่านั้นละเหมียว
รู้สึกเหมือนมีแมวอยู่ข้างหลัง
นี่นี่นี่มาช่วยทดสอบเครื่องประดิษฐ์ของข้าหน่อยสิ
เอ๊ะจะหาเงินใช้หนี้กระต่ายยังไงดีเนี่ย
เงินหมดแล้ว
ดาดาดีดาดีดา
ความงดงามไม่เข้าใครออกใครค่ะ
ทำยังไงคุณมีมี่ถึงจะมองข้าบ้างนะ
บุญคุณต้องทดแทนแขนต้องชำระ
ข้าไม่อ้วนนะข้าแค่ตัวใหญ่
ไปหาสมบัติกันดีกว่าเหมียว
อากาศแบบนี้น่าตั้งแคมป์
เฮ้ยโดนคุณราซานมองด้วยสายตาแปลกๆอีกแล้ว
น้องแกะน่ารักจังเลย
อยากหายตัวไปซะตอนนี้จริงๆการพรางตัวเป็นวิถีแห่งนักล่า
สู้ๆนะ
พยายามเข้านะคะ
สู้เขา
สู้ๆ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
สู้เขานะ
สู้เขานะ
พยายามเข้าล่ะ
สู้เขานะ
สู้ๆนะทุกคน
อย่ายอมแพ้นะ
ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้วค่ะ
ฉันยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้
ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้ว
ระดับมันต่างกันจริงๆ
ยอมแล้ว
สวัสดี ดีจ้าสวัสดี
หวัดดีกวิน
สวัสดีค่ะ
คนสวยอยู่นี่จ้า
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเหมียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้กล้า
สวัสดีปูปู
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เจ็บจัง
โฮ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 
ฮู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 
<laughs>
ฮูฮูชุบชาจริงๆนะยะ
ได้แก้แค้นแล้ว
ถึงเวลาเอาคืนแล้ว
คืนร่าง
ดวงฉันยังไม่ถึงคาดสินะ
ขอบคุณนะคะ
รอดแล้วเรา ฟรี
ง่วงจังเลย
นอนก่อนนะ
ครอกฟี่
ง่วงแล้วอ่ะ
ของีแป๊บนะเหมียว
ขอพักสักแป๊บนะ
ง่วงแล้ว
ตุ่นฟรี
ขอพักแป๊บนะ
ขอโทษ
ขอโทษนะคะ
ต้องขอโทษจริง
ๆขอโทษ
ขอโทษ
sorry จ้า
ข้าขอโทษ
ช่วยด้วย
ช่วยฉันเดี๋ยวนี้
จัดการที
ช่วยจัดการที
จัดการทีสิ
ฝากทีเหมียว
ช่วยด้วยค่ะ
ขอกำลังเสริมด่วน
วู้
จัดการที
ขอบใจนะกวิน
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบใจ
ขอบคุณท่านมาก
ขอบคุณนะ
ขอบใจ
ขอบใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจ
ขอบคุณครับไงบ้าง
กวิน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 
สวัสดี
ว่าไง
ไง
เฮ้ย
โย่
ว่าไง
ดีค่ะ
หวัดดีตุน
อะไรกันเนี่ย
อะไรกัน
ฮะ
นั่นมันอะไรอะ
อะไรกันน่ะ
อะไรกันเนี่ย
ขอพรแห่งสายน้ำจงอยู่กับเจ้า ขอพลังแห่งแสงจงอยู่กับเจ้า
กวินกวินไปทำภารกิจกันไหม
วันนี้เรามาพยายามด้วยกันอีกนะคะทุกคน
นี่เจ้าน่ะ ไปทำภารกิจกับฉันซะดี
ๆเป้าหมายมีไว้พุ่งชนให้กระจุย
อากาศวันนี้ช่างเหมาะกับการฝึกวิชาจริงๆ
หิวอีกแล้วล่ะ
มาวิ่งแข่งกันไหมเมียวแพ้จ่ายหนึ่งพันนะ
นี่เจ้าตรงนั้นน่ะ ทิ้งขยะให้ลงถังสิ
ๆอย่าลืมจ่ายค่ายานะ
ฮู้ฮู้คิดอะไรเด็ดๆได้อีกแล้ว
ข้าเชื่อใจแต่เครื่องจักรเท่านั้น
วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การซ้อมดาบจริงๆเลย
สัตว์หางไว้ใจไม่ได้
ใครใจดีช่วยหางานให้กวินทีสิ
ขอแสงสว่างช่วยส่องนำทางทุกคนนะคะ
เมื่อไหร่ชุดแฟชั่นใหม่จะออกมาอีกนะ